เอาละครับกลับมาสู่เกมกำแพงซ่ากันต่อนะฮะแน่นอนนะครับวันนี้ทีมแชมป์คือทีมสีแดง และทีมสีแดงนะครับมีโอกาสชิงอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับจากกาแฟเนเจอร์กิฟ เดี๋ยวฮะนี่อะไรฮะ
เฮ้ย นี่มันถ้วยถ้วยรางวัลโอ้ยลงมาลงมา
นี่ก็ที่วางถ้วยรางวัล
เออมันลงมา
เอ อ นี่ลงไปหลายน้ำนะ
เปื่อยเลยอ่ะ
เออ
พี่หวังดี
เออ
ได้โดนน้ำเยอะๆจะได้โตไว
ไม่ใช่ถั่วงอกเออนะฮะโอเคนะครับกำแพงโบนัสของเราในวันนี้นะฮะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความสุขในการช้อปปิ้งโอเคพร้อมไหมฮะ
ครับ
อาจจะพร้อมแล้วเชิญที่
พร้อม
Play Area
โอ้โอ้โอ้ไม่ผ่านไม่ผ่าน
พร้อมไหมครับสีแดง
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วกำแพงซ่า
คุณผู้ชมสังเกตดูนะครับว่าคนตัวใหญ่ๆอย่างคุณโยกเยนั้นเก็บอาการไม่อยู่ซะแล้วครับแม่ขางี้สั่นเชียกำแพงนี้ครับเป็นภาพคนช้อปปิ้งสองสาวไอ้สองหนุ่มของเราครับก็เลยเลือกเป็นถุงปล่อยคุณโยกเยกเป็นรูคนผลมันก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ นี่ถ้าไซส์คนปกติคงรอดรูไปได้แต่เป็น big size อย่างพี่นี้ยังไงมันก็ไม่รอดครับ <laughs> สนา
โอ้โหน่าเสียดายจริงๆนะฮะ
เราไม่อยากให้รายการต้องเสียเงินให้เรา
นั่นไงนั่นไง
ไม่อยากให้เสียแต่ทำไม่ได้
เรา
เราเลยอ่อนให้
เออ
ได้โบนัสเยอะแล้วไง
ใช่
แน่นอนฮะสีแดงนะครับไม่ได้รับ หนึ่งหมื่น บาทจากกาแฟเนเจอร์กิฟต์นะครับ แต่ถึงยังไงวันนี้ถือว่าสนุกสนานมากนะฮะขอขอบคุณทีมสีน้ำเงินนะฮะลูกทีมขอบคุณมาก
ครับ
ครับผม
ครับ และขอบคุณหัวหน้าทีมสีน้ำเงินนะครับพี่โต ขอบคุณครับ สุดยอดสุดยอดนะฮะขอบคุณลูกทีมสีแดงนะขอบคุณมากครับ
ครับ
แล้วขอบคุณหัวหน้าทีมแชมป์วันนี้นะฮะคุณโยกเย่ขอบคุณครับ และที่สำคัญนะครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับสระว่ายน้ำ เจ ดี พูครับและกาแฟเนเจอร์กิฟต์ เอาละครับผู้ชมท่านใดนะสนใจอยากมาร่วมเล่นรายการของเรานะฮะสมัครเข้ามาได้เลยนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท HoleInTheWallThailand ดอท คอม นะครับหรือว่าอยากทราบข้อมูลข่าวสารเข้าไปดูได้นะครับที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช HoleInTheWallThailand นะครับวันนี้เวลาของเราหมดแล้วนะครับพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าวันนี้พวกเราทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ